สวัสดีค่ะ วันนี้จะขอชวนเพื่อนๆนะคะ มาทำมะม่วงเชื่อมแบบแห้งนะคะ เอาไว้ทานเล่นในช่วงวันหยุดค่ะ ที่ต้องเตรียมนะคะ มะม่วงแก้วปอกเปลือก2ลูก เกลือเล็กน้อย แล้วก็น้ำตาลทราย2ขีดค่ะ มะนาวอีก1ซีกนะคะ ไปทำกันเลยค่ะ แนะนำให้เพื่อนๆใช้มะม่วงแก้วนะคะ ปอกเปลือกนะคะ แล้วก็สับเหมือนสับมะละกอค่ะ สับให้เป็นเส้นนะคะ สับเสร็จแล้วจะได้มะม่วง3ขีดค่ะ จากนั้นเติมเกลือ1ช้อนโต๊ะนะคะ พร้อมกับเติมน้ำแค่พอท่วมมะม่วงค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ แล้วก็แช่ทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมง เมื่อครบเวลานะคะ ก็ให้เทน้ำออกค่ะ และล้างน้ำเปล่าอีก2น้ำ จากนั้นก็แช่ด้วยน้ำปูนใสอีกครึ่งชั่วโมงนะคะ เมื่อครบกำหนดเวลาแล้วให้เทน้ำปูนใสออก แล้วก็ให้บีบเอาเฉพาะเนื้อมะม่วงนะคะ ใส่ลงหม้อค่ะ เติมน้ำตาลทราย2ขีด พร้อมเกลือเล็กน้อยแล้วนำขึ้นตั้งไฟค่ะ ตามด้วยน้ำเปล่า 100 ml ค่อยๆคนมะม่วงให้เข้ากันนะคะ โดยใช้ไฟกลางค่ะ ตอนนี้ผ่านไป5นาทีแล้วนะคะ น้ำเขาก็เริ่มแห้งลงนิดหน่อยค่ะ ต่อมาอีก 3-4 นาทีนะคะ มะม่วงก็เริ่มเกาะตัวเหนียวแล้วค่ะ ก็เป็นอันว่าใช้ได้นะคะ เสร็จขั้นตอนนี้แล้วค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ขวดโหลไว้ทานนะคะ หรือเราจะทำเป็นก้อนก็ได้นะคะ เมื่อเย็นแล้วก็ค่อยเก็บเข้าขวดโหลค่ะ เพื่อนๆก็ลองทำกันได้นะคะ เมนูนี้ไม่ยากค่ะ ยังไงก็ฝากช่อง or-chan ไว้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ